สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำข้าวจี่ฟักทองมาฝากกันค่ะ วิธีการทำทำตามได้ไม่ยากเลยนะคะ และที่สำคัญทำออกมาแล้วหอมอร่อยขายดีมากๆค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ ข้าวเหนียวเราจะแช่ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยค่ะ ฟักทอง เกลือ น้ำตาล แล้วก็กะทิค่ะ เดี๋ยวไปชมวิธีการทำกันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมานึ่งฟักทองกันก่อนค่ะ ฟักทองก่อนนำมานึ่ง เราหั่นบางๆนะคะ จะได้สุกไวๆ นี่ค่ะ หั่นให้ได้ชิ้นขนาดประมาณตามในคลิปเลย เราจะนึ่งจนกว่าจะสุกเลยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะมานึ่งข้าวเหนียวกันค่ะ นี่ก็คือข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้เป็นเวลา1คืนนะคะ ก่อนนำมานึ่งให้เรานำข้าวเหนียวล้างทำความสะอาดก่อน นี่ค่ะ สามารถล้างแบบในคลิปได้เลยนะคะ และพอเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งจนกว่าจะสุกประมาณ 25-30 นาทีนะคะ และตอนนี้ฟักทองของเราก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะนำมาบดกันค่ะ บดฟักทองเราจะบดให้ละเอียดเลยนะคะ และตอนนี้ข้าวเหนียวของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมทั้งตอนที่ร้อนๆแบบนี้เลย ใส่น้ำตาล เกลือ ตามด้วยกะทิค่ะ เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะทำตอนที่ยังร้อนๆนี้อยู่เลยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ และพอเราคลุกเคล้าจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะนำฟักทองที่เราได้บดแล้วนะคะ นำมาคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ และพอตัวข้าวเหนียวกับตัวฟักทองของเราเขาเริ่มคลายความร้อนแล้วนะคะ ก็ให้เราใช้มือนวดค่ะ ใช้มือนวดให้เข้ากัน นวดตามลักษณะแบบในคลิปเลยนะคะ ในระหว่างนี้เราสามารถชิมได้ หวานมากหวานน้อย สามารถปรับเพิ่มรสได้เลยนะคะ เมนูข้าวจี่ฟักทองเนี่ยเหมาะกับช่วงบรรยากาศที่กำลังจะเข้าหน้าหนาวแบบนี้เลยค่ะ เราจะนวดจนเราปั้นจนได้เป็นก้อนแบบนี้นะคะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่สามารถปั้นได้ตามใจชอบเลยนะคะ ในขั้นตอนที่เราใส่กะทิ เราไม่ต้องใส่กะทิเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่กะทิเยอะจนเกินไปจะทำให้ข้าวแฉะค่ะ และตอนนี้ตัวข้าวเหนียวของเราก็ปั้นได้เป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ ในวันนี้เราจะใช้ถาดรองแก้วมาเป็นพิมพ์นะคะ ก็สามารถหาได้ง่ายตามบ้านเลย แต่หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากใช้พิมพ์ขนาดอื่น หรือว่าอยากปั้นโดยไม่ใช้พิมพ์ก็สามารถทำได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำพิมพ์มาทำนะคะ เราจะทาน้ำมันที่พิมพ์ก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวข้าวเขาติดที่ตัวพิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนเลยค่ะ และพอเราปั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวข้าวเหนียวมาปิ้งกันค่ะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าไฟแรงเกินไปให้เราใช้ขี้เถ้ากลบนะคะ แล้วนำลงปิ้งได้เลยค่ะ สีสวยมากๆเลยนะคะ สีเหลืองมาจากฟักทองเลย ในการทำข้าวจี่ครั้งนี้เราใช้ฟักทองนะคะ เพื่อให้มีสีเหลืองสวยงาม ในครั้งนี้เราไม่ได้ชุบไข่นะคะ และพออีกด้านหนึ่งเขามีสีที่เหลืองทองแล้วนะคะ เราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งปิ้งให้สีเหลืองเท่ากันทั้งสองด้านเลยค่ะ และตอนนี้เราก็ปิ้งตัวข้าวจี่ฟักทองจนได้สีเหลืองสวยงามแบบนี้แล้วนะคะ พอได้สีแบบนี้ทั้งสองด้านแล้วก็แปลว่าใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ สีสันสวยงามน่ารับประทานมากๆ และก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ รสชาติก็อร่อย รับรองว่าทำออกมาแล้วขายดีมากๆค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็พร้อมขายแล้วค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวจี่ฟักทองจากทางช่องขายดี Channel ของเราทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และที่สำคัญเป็นเมนูที่เหมาะกับหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ทำขายตอนเช้ารับรองว่าอบอุ่นและขายดีมากๆแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ